สวัสดีจ้าทุกคน อืมป้าต๋อย แฟนป้าต๋อยวางอวนไว้ในสระ หลังจากฝนตกหลายวัน เพราะป้าต๋อยเพิ่งมาสาวเมื่อเดียว นั่นติด <laughs> ป้าต๋อยนึกว่าไม่ติด เพราะว่าเคยวางนะมันไม่ค่อยจะติดเลยอะเหมือนปลามันรู้ แต่นี่วางไว้สามวันป้าต๋อยนึกขึ้นได้ไงก็เลยมาสาวดู อ้าว มันติด ปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรเพื่อนๆ เขาเรียกปลาอะไร เนี่ย เนี่ยไอตัวนี้ติดจนตายเลย พองเลยตัวนี้ นี่สามตัว <laughs> สามตัว หม้อแกงพอดีมั้ง <laughs> ได้กับข้าวตอนเย็น ปลาอะไรเนาะ ใช่ปลาตะเพียนหรือเปล่า ฮะ หรือว่าปลาสวาย ปลาอะไรเนาะ เนี่ย ปลาสวายปลาตะเพียนปลาอะไร ป้าต๋อยเคยเอาปลามาปล่อยทีนะลูกปลาอะไรวะ ที่กรมประมงเขาแจกฟรีมา ปลาสวายหรือว่าอะไรนี่แหละ แต่นี่มันคงจะไม่ใช่มั้ง นี่อยู่เหมือนเหมือนพวก แม่ปลาอะไรแบบนั้นนะ หรือว่าอยู่แบบนี้ปลาสวาย ป้าต๋อยก็ไม่ค่อยรู้ มันอยู่คล้ายๆแม่ปลาเนี่ย สองตัวนี้น่าจะเพิ่งติด ไอตัวที่ติดตายนั่นน่าจะติดที่สองวันที่แล้ว โอ้ย ติดเนี่ย โอ้ย เอาออกยังไงได้เนี่ย อืม ตัวนี้ ยังหายใจข้ามภาคอยู่เลยนะ ตัวนี้เน่าเหม็นแล้ว ตัวนี้ติด สองสามวันแล้ว ตัวนี้ต้มให้ไอ้ สมุน เสร็จแล้ว สามตัว หม้อแกงหนึ่งพอดีสองตัว สามตัวอีกตัวใช้ไม่ได้ น่าจะมีปลาเยอะอยู่ในสระเนี่ยเพราะว่าเวลามันฮุบ อย่างดังเลยปลาช่อนอะไรต้องมีแน่ มันไม่ค่อยจะติดอวน มันรู้ มันรู้มาก แล้วเย็นนี้ นี่น่าจะแกงส้ม <laughs> สองตัว แกงส้มนี่ ไอ้นี่ดีมั้ง ยาส้มพม่าเออ ยาส้มพม่าป้าต๋อยเก็บไว้แล้ว พอดีเลย แกงส้มกับเจ้าปลาสองตัวนี้ ปลามันถึงคาดแล้ว โอเค ป้าต๋อยจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ทุกคน สวัสดีจ้า